สวัสดีครับผม มาพบกันแล้วครับผมกับบ่าวม่อน วิถีใต้กับผมวันนี้ป้ามาเลยกบกับผม กบอายุ1 เดือนครับผม คุณได้1 เดือนแล้วครับบ่อนี้ กบ1 เดือนบ่อนี้ครับบ่อนี้ ผมใต้น้ำหัวเจ้าครับผม <coughs> ตอนเจ้า ก็จะแยก จะรู้แล้วนะครับผม ประมาณ3 สัปดาห์ก็รู้เลยว่าปูเมีย รู้ได้อย่างไงก็มาเดี๋ยวจะบอกง่ายกับจะแนะนำให้ นี่ครับมันตัวเรื่องๆนี่ เรื่องๆนี่ปูแมนครับผม นี่ครับผม นี่คือตัวปูครับมันจะสีเรื่อง <coughs> ที่กลางจะมีกลองเสียงแล้วครับผมเลยนะ ดำๆจะเป็นกลองเสียงนะ ส่วนตัวสีแดงๆอย่างนี้ อันนี้เมียครับตัวเมีย จะไม่มีกลองเสียง มันโดดกัด <laughs> ใต้น้ำตอนเช้านะครับผม ก็มาพูดคุยกันแล้วครับผมกับเพื่อนๆ ใครสนใจจะเลี้ยงกบ ก็จะแนะนำให้ครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับผม นี่ก็ปู นี่ก็กบปูกับผมตัวสีเหลืองเห็นไหม กลองเสียงเขาก็จะดูมีละ อันนี้ ปู มันจะออกสีเหลืองๆครับผม ตัวปูนี่ ส่วนตัวเมีย นี่นะครับผม ตัวเมีย กลางก็จะเป็นสีเก้าเดิมเต็มเลยครับผม มันจะแยกปีดอกแล้วนะครับผมกบเดือน อันที่จริงก็3 สัปดาห์ ก็รู้แล้วนะครับผม กบปูกบเมีย มาพูดคุยกันในบ่อกบแล้วนะครับผมวันนี้ บ่อนี้เป็นตะไคร่ บ่อนี้เป็นตะไคร่น้ำนะครับผม เริ่มได้กิน อันนี้3 สัปดาห์แล้วครับ นี่กบจุดที่สอง บ่อนี้ก็ไม่กินอาหาร เบอร์3อยู่นะครับ ส่วนบ่อโคนแต่นี่ตัวใหญ่ใจกินเบอร์4แล้วนะครับผม เดี๋ยวมากินอาหารกบใหญ่นะอันนี้กินอาหารกบกลางครับผม อันนี้ก็ตัวหนุ่ยๆว่า โอ้เร็วนะครับผมเลี้ยงกบนี่ ก็กินอาหารแข็งนะครับผม อย่าไปขี้เหนียวอาหาร นี่ก็ดูใต้น้ำแล้วครับ นี่กับกลาบมันจะเป็นกลาบ กบนี่จะหลอกกลาบนะครับผม กบอายุ1 เดือนนะครับผม ก็มีผู้หลายตัวกันนะครับผมจุดนี้ เราก็บอกไม่ได้นะครับว่ากบก้อยนี่ เราผสมพันธุ์นี่เราผสมนี่ พอเรียวนี่จะได้ปูหรือว่าเมีย อันนี้คือกบฤดูนะครับ ผมผสมโผนี่เป็นกบฤดู อาจจะเป็นตัวเมียหมากนะครับตัวเมีย ตัวผู้ก็มีบ้างครับแต่น้อยครับประมาณ 10% ยกเว้นฤดูฝนนะครับกบฤดูฝนนี่ ถ้าเราผสมพันธุ์ฤดูฝนนี่ แน่นอนเลยครับผมบอกให้ กบจะเป็นผู้มาก ตัวนี้โตแล้ว ตัวนี้เมีย กลางเวลกับตัวเมียนี่กลางเก้า เขาจะไม่มีกล่องเสียงอันนี้โป นี่ครับด้วยอะไรครับกล่องเสียงมีไหม ครับผมใครสนใจเลี้ยงกบก็ ว่ากดติดตามให้กำลังใจบ่าวม่อน ทางช่องวิถีปักษ์ใต้กันด้วยนะครับผมได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ได้คอมเมนต์มาตามกันได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันแล้วคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ